เบสท์ คำสิงห์ โชว์หุ่นแซบเล่นน้ำสงกรานต์ เบสท์ รักษ์วนีย์ คำสิงห์ ลูกสาวสุดที่รักของสมรัก คำสิงห์ หลังจากที่ตกเป็นข่าวกับหนุ่มตงตงนั้น แค่งอนหรือจบความสัมพันธ์กันจริงๆ แต่ก็ยังไม่มีการคอนเฟิร์มแต่อย่างใด และล่าสุดน้องเบสได้มาโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว เป็นโมเมนต์น่ารักสดใสไปเที่ยวสงกรานต์ตามเทศกาลที่จังหวัดขอนแก่น และโพสต์เป็นแคปชั่นว่า วันนี้เป็นสาวขอนแก่น รูปเหลือเยอะมากครับ หลังจากที่เบสได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมออกไปนั้น เหล่าบรรดาแฟนคลับก็เข้ามากดไลค์ให้กับเบสกันอย่างรัวๆ และชื่นชมเป็นเสียงเดียวกันว่า ชีวิตตอนนี้ดี น่ารักสดใสแซ่บระดับ 10 เลย
เชียร์ฑิฆัมพร อวดหุ่นแซบ
รับแสงตะวันยามเย็น ที่ใครๆเห็นต้องร้องว้าวกันเลยทีเดียว ซึ่งล่าสุดดาราสาวเชียร์ ฑิฆัมพร ได้รวบรวมภาพถ่ายโมเมนต์ชิลๆในการพักผ่อนที่ทะเล และได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่น จังหวะนี้แหละ ซันเซ็ต เมื่อเชียร์ได้โพสต์ไปทำเอาทุกคนต้องร้องว้าว ที่นานๆทีจะเห็นเชียร์ ฑิฆัมพร แต่งตัวลุคแบบนี้ คือใส่ชุดบิกินี่และกางเกงขาสั้นโชว์ขาเรียวงาม มีความละมุนและเซ็กซี่ไม่เบา หลังจากที่เชียร์โพสต์ไป บรรดาเพื่อนๆและแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ ฮอตโต แคปแป๊บหาดูยาก โอ้มายก็อด ประวัติศาสตร์ อือหือ